วิถีชีวิตบ้านนอกบ้านนาครับพี่น้องเอ้ย อยู่หัวอยู่สวนคือเก่ามื้อนี้ ในวันเหตุไล่เหตุการณ์ทุกทุกคน ฝากกดติดตามด้วยเด้อพี่น้องเอ้ย ทางช่อง YouTube บ้านสวน แดนดอย มื้อนี้ก็ออกมาสวนมื้อนี้ ขุดปวกเลี้ยงไก่น้อย นะ กำพร้า เบิ่งได้ช่วย ขุดปวกเลี้ยงไก่น้อยพี่น้องเอ้ย แม่ตายปะเลี้ยงเอาแต่น้อยพู กินดีดี ใหญ่ไว้เลยพี่น้องเอ้ย อาจจะว่าไก่กินปวกนี่ วิตามินนี่ก็สูง นะ ลูกไก่ตีพี่น้อง ลูกไก่ตีคอยนี่ล่ะ ขุดปวกให้กินหัวพ่นปวกนะ อยู่สวนคือเก้าหมื้อนี้ เป็นจังไดพี่น้องเอ้ยบ้านพี่น้องฝนตกอยู่บ่ พายุเข้าอยู่บ่ อยู่ภาคลาวพายุเข้าเด้พี่น้องเอ้ย สามสี่มื้อเลย มื้อนี้ก็ล่มพุ่นน่ะ พายุสิมาอีกแล้วฝนก็สิมาแล้วนี่ อยู่สวนคือเก่ามื้อนี้ก็ได้ มานั่งขุดอันปวกให้ไก่น้อย นี่ กินดีดี ออกได้ช่วย เสียมซับได้ อืม อันนี้เป็นเงาหัวจิงไข่พี่น้องเอ้ย หัวจิงไข่เครื่อง เฮาซับถิ่มเพราะว่ามันหกเฮายันงู นี่ เบิ่งเบิ่งเสียมให้เบิ่ง นี่แหละสิทธิ วิถีชีวิตบ้านนอกบ้านนา อยู่หัวอยู่สวน ความสุขแบบบ้านๆ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ ขุดปวก ขุดปวกให้ไก่น้อย อยู่น้ำงัวน้ำควาย เลี้ยงงัวอยู่ควายเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่สวนพี่น้องเอ้ย เสียงก็บ่อยากดังบ่ได้พี่น้องมันบ่มีไมค์ เราบ่ได้ใช้ไมค์ใช้ สดเว้าเลยใช้โทรศัพท์วิดีโอ บ่มีไมค์ใส่ เสียงก็เลยบ่อยากชัดเจนปานใด มีแม่มันอยู่ใน พญาปวกพี่น้องเอ้ย แม่ปวกตัวมักใหญ่อยู่ใน พอแล้วเอาทีละหน่อยเอา ไว้กินมื้อหน้ากินได้หลายมื้อเอา หูคนใหญ่เนาะ ย่านตัวมันใหญ่โพดคือกระตูด